แม้จะไกล กันสุดสายตา ดังฟ้าทะเลกันกลางไม่ให้ไปหาแต่หัว
ครับวันนี้ก็มา ดูวิธีการคูณเลขอีกครั้งนะครับ ว่าการคูณเลขของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการคูณยังไงนะครับ ก็คือหลักที่เรามีก็คือการคูณจากหน้าไปหลัง แต่ในอดีตเนี่ยเราจะใช้จากหลังไปหน้านะครับดังนั้นเรามาดูหรือมาฝึกนะครับ ว่าการคูณจากหน้าไปหลังนี่ยังไงบ้างนะครับ มันเป็นยังไงเรามาดูนะครับอย่างชัดๆนะครับ6คูณด้วย38เนี่ยครับก็คือเป็นเลข2หลักวิธีการเราจะคูณจาก3คูณ3คูณกับ6นะครับ ก็จะเป็น6 3เป็น18นะเราใส่ให้ถูกนะแล้วก็6 8นะครับเป็น48นะเราก็จะบวกกันนะครับแบบนี้ก็เป็น8นะ4บวก8ก็เป็น12ทด1 1มารวมกัน1ก็จะเป็น2นะก็คือ2 2 8นี่คือเป็นคำตอบนะก็เป็นการคูณเลขแบบเร็วนะเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะครับ อันที่2สมมติว่าเป็น5คูณ63ทีนี้นะครับ ก็เป็น5 6นี่ครับ30นะครับ5 3เป็น15เราก็ได้คำตอบครับก็คือ315นะครับก็จะทำให้เราคิดเลขเร็วขึ้นนะมาดูอันที่3นะครับ อันที่3ก็คือ7คูณกับ75นะครับ ก็จะเป็น7 7นะครับ เป็น49 7 5 3 5แล้วก็รวมกันนะครับ ก็จะเป็น5อันนี้ก็เป็น2แล้วก็5ก็คำตอบนะครับ5ตัวนี้นะครับ แล้วก็3บวก9เป็น12ทด1นะครับ บวกกับ4ก็เป็น525นะครับแต่ข้อที่4นะก็จะเป็น8คูณ3 14นะก็เราก็ได้8คูณ3 8 3ก็เป็น24นะครับ แล้วก็8คูณ4นะ4 8 32ก็ใส่ไปนะครับ แล้วเราก็รวมครับหลักสุดท้ายก็คือ2หลัก10ก็คือ4กับ3บวกกันได้7นะครับตรงนี้ก็เป็น2ก็ได้คำตอบ
ในใจ ว่าเธอคงกลับมาหาแต่หันไปไม่ว่าคราวไหน ไม่มีสักคนยิ่งทำให้เหงาในหัวใจ ระหว่างที่หันไปแล้วไม่พบกับผู้ใด ระหว่างที่หันไปแล้วไม่รู้จะกอดใคร ระหว่างที่ฉันนั้นก็ไม่รู้และเธอนั้นก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจเราได้ใกล้กัน เปิดฟังเพลงให้ซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำ เปิดฟังเพื่อให้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆหากเธอคิดเหมือนฉันบอกฉันให้รู้หน่อยเพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อยหากเธอรักกันจริงคิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที ระหว่างที่หันไปแล้วไม่พบ ผู้ใด ระหว่างที่หันไปแล้วไม่รู้จะกอดใคร ระหว่างที่ฉันนั้นก็ไม่รู้และเธอนั้นก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจเราได้ใกล้กันเปิดฟังเพลงนี้ซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆเปิดฟังเพื่อให้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆหากเธอคิดเหมือนฉันบอกฉันให้รู้หน่อยเพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อยหากเธอรักกันจริงคิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที หากเธอมีหัวใจที่มันตรงกับฉัน หากเธอมีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ส่งเพลงนี้คืนมาให้คนอย่างฉัน ได้รู้ที